สวัสดีค่ะ บ้านสวนภัทรวดี Story วันนี้มี เรื่องเล่าเรื่องราวมานำเสนอให้เพื่อนได้รับชมอีกแล้วนะคะ รอบนี้เป็นความเสียหายรอบที่2ของปี 66 นะคะทุกคน เนื่องจากฝนตกชุกเป็นระยะเวลาเกือบ 3 เดือนเต็มทำให้ดินที่สวนยางพาราของเรานะคะ อิ่มตัว ทำให้ต้นยาง ล้มลงอีกทั้งหมด 5 ต้นนะคะ ทุกคน 5 ต้นเกิดความเสียหายอีกแล้ว เนื่องจากว่า ยางของเรามันมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ประกอบกับดินที่ชุ่มน้ำทำให้เขาหนักใบแล้วโค่นลงนะคะ ทุกคน เมื่อคืนฝนตกหนักแล้วก็มีลมด้วยนะคะ มีลมพัดผ่าน 5 ต้น เกิดความเสียหายหนักอีกแล้วนะคะ ทุกคนกิ่งหัก ว่าเสียใจแล้ว รอบนี้หนักกว่าเดิมนะคะ ทั้งหมด5ต้น ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่คือความเสียหายนะคะ ทุกคน ยางของเราอุดมสมบูรณ์แล้ว พร้อมที่จะผลิตน้ำยางให้เราแล้ว แต่ว่า มาเจอความเสียหายแบบนี้นะคะ ก็ทำให้หมดกำลังใจไป แต่ก็จะลองรักษาดูนะคะ เพื่อนจะลองรักษาดู ให้เพื่อนๆรอติดตามชมนะคะ ว่ามันจะได้ผลไหม เราตัดแต่งกิ่งนะคะ ต้นที่ล้มเราตัดแต่งกิ่ง เราตัดแต่งกิ่งเสร็จนะคะ ทุกคนตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเราก็จะ ราดด้วยน้ำหมักสูตรฆ่าเชื้อราลองดูนะคะ แล้ว พอดินเริ่มแห้ง เราจะเริ่มพยุงเขาขึ้นนะคะ จะพยุงใช้ไม้ค้ำยันนะคะ ต้องใช้รถไถในการดึงนะคะ ทุกคน ตอนนี้รถไถยังเข้าสวนไม่ได้นะคะ รถไถยังเข้าสวนไม่ได้ เราต้องรอก่อนนะคะ ตัดแต่งกิ่งเขาก่อน ตัดแต่งกิ่งเขาไม่ให้เขาเน่านะคะ ไม่ให้เขาตายทั้งต้นนะคะ ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเราจะราดด้วยน้ำหมักสูตรฆ่าเชื้อรานะคะ ทุกคน พอราดน้ำหมักสูตรฆ่าเชื้อราเสร็จดินแห้งฝนหยุดตกเข้าหน้าหนาวเราจะพยุงเขาขึ้นนะคะ พยุงเขาขึ้น รอติดตามชมนะคะ ว่าเพื่อนๆมันจะได้ผลไหมถ้าได้ผลเพื่อนๆที่เจอพายุนะคะ ค่อยนำไปใช้นะคะเพื่อนๆ เมื่อเราตัดแต่งกิ่งเสร็จแบบนี้นะคะ ทุกคนตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเราก็จะราดด้วย น้ำหมักสูตรฆ่าเชื้อราของเรานะคะ ที่เราผสมมาเสร็จแล้ว ราดลงไปนะคะ ตรงที่แผลของเขานะคะ เพราะว่าป้องกันการเกิดเชื้อราเชื้อโรคนะคะ ทุกคน ราดลงไปเลย แล้วก็จะไปราดตรงกิ่งตรงเง่าเขาด้วยนะคะ ตรงโคนต้นนะคะ เราต้องราดตรงโคนต้นเขาด้วย ความเสียหายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะ ทุกคนยางสมบูรณ์แข็งแรงดีก็จริง แต่ว่าความเสียหายก็เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะว่ายางที่อุดมสมบูรณ์แล้วกิ่งเขาเยอะนะคะ กิ่งก้านใบเขาเยอะ กิ่งก้านใบเขาเยอะ ราดไปเลยนะคะ ตรงที่เขาเป็นแผล ตรงโคนต้นเขานะคะ แล้วราดไปเลย พ่อบ้านตัดเราก็ งานคนละงานกันนะคะ คนละงานกัน แล้วก็ช่วยกันอีกที ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพื่อได้เสร็จไวๆ คลิปนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านสวนภัทรวดี Story ของเราด้วยนะคะเพื่อนๆ เจอความเสียหายสองรอบแล้วปีนี้ กิ่งหักบอกว่าเสียใจแล้ว มาเจอต้นยางโค่นล้มนี่สิคะเพื่อนๆ เฮ้ย เหนื่อยเลยนะคะ เราอุตส่าห์บำรุง อยากให้เขาสมบูรณ์แข็งแรง เขากำลังให้ผลผลิตดีนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีความคืบหน้าหรือสามารถรักษาเขาให้หายดีแล้วกลับมาให้ผลผลิตอีก เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ ว่าวิธีการตัดแต่งกิ่งแล้ว ราดด้วยน้ำหมักสูตรฆ่าเชื้อรา มันได้ผลไหมนะคะ ถ้ามันได้ผลแล้วเขากลับมา ให้ผลผลิตอีก เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านสวนภัทรวดี Story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ